สวัสดีครับลูกอีสานในบางกอกครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะมาเฮ็ด ส้มหมูนะครับเอิ้นว่าแหนมหมูนะครับ มื้อนี้ คิดอยากนะครับกินแหนมหมูนะครับเด้อเพราะว่าได้เตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบมาแล้วนะครับ ขอทุกคน ชมเลยครับวิธีการครับ นะครับเด้อหลังจากที่ได้หมูมาแล้วนะครับผมซื้อมาครึ่งกิโลครับ แล้วก็นี่1ขีดครับหนัง1ขีดแล้วมาต้มเองนะครับแล้วก็ซอย นะครับ แล้วก็มาซอยเสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่เกลือเข้าไปนะครับเกือบช้อนนะครับเกือบช้อนโต๊ะนะครับ เกือบเต็มมันแหละแต่ว่าบ่ต้องล้นนะครับผมก็ใส่มา กระเทียมนะครับเด้อกระเทียมกับ ตำแล้วกะเอาประมาณถ้าใส่หลายก็อยากหอมหลายก็ใส่หลายผมจะใส่ประมาณตำแล้วก็จะมาช้อนครึ่งนะครับกระเทียมนะครับเด้อเป็นกระเทียมไทยนะครับเด้อหัวน้อยๆครับ ใส่เกลือใส่กระเทียมแล้วก็ใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลทรายขาวนะครับเด้ออย่าใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับเด้อใส่น้ำตาลทรายขาวเพราะว่าป้องกันบ่ให้เนื้อมันเขียวนะครับเนื้อมันจั่งสิบ่เขียว แล้วก็ใส่ชูรสจักหน่อยนะครับตามใจชอบถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับเด้อ บัดนี้พอ ทีนี้ผมก็ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วก็สิทำการ คั้นนะครับคั้นหรือคลุกให้มันเข้ากันนะครับแต่ว่าก็สิใส่ถุงมือก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะคั้นนะครับเด้อผมลืมบอกไปเมื่อกี้ใส่ข้าวนำครับ ใส่ข้าวนำเด้อครับเด้อข้าวเหนียว ส่ำประมาณส่ำหน่วยไข่ไก่นี่แหละครับ ใส่ข้าวนำ แต่อยากให้มัน ละลายก็ต้องไปใส่น้ำนำครับ เอาน้ำใส่นำ นะครับ ใส่ข้าวเหนียวนำนะครับ แต่ว่าข้าวเจ้านี่ บ่ใส่ครับบ่ สนับสนุนให้ใส่ครับ ข้าวเจ้ามันสิเฮ็ดให้ส้มเร็วเห็นเพิ่นว่าครับ แต่ว่าผมนี่ใส่ข้าวเหนียวครับ เอาข้าวเหนียวใส่ แล้วก็สิคั้นจนมันเหนียวพู้นนะครับจนมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ จนมันเข้ากันจนบ่ติดมือพู้นน่ะไป นะครับ พอ ครับหลังจากผมใส่ข้าวแล้วเด้อครับเด้อ ใส่ข้าวแล้วก็สิคั้นแต่ว่ามือล้างสะอาดแล้วล่ะครับล้างสะอาดแล้วล่ะแต่ว่า เพื่อ ให้หลักเพื่อให้ถึงสุขอนามัยก็ต้องใส่ถุงมือนำผู้ใดมีถุงมือก็ใส่ได้ครับแต่ว่าผมบ่มีผมก็สิใส่ถุงพลาสติก นี่แหละครับถุงก๊อบแก๊ปนี่แหละ นะครับ คั้นไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ จนมันเข้าเนื้อเดียวกันจน บ่ติดมือพู้นล่ะจนบ่ติดถุงพู้นล่ะครับ ไป เพราะว่าเพื่อหยังบ่ครับเพื่อให้เกลือมันเข้า กับเนื้อหมู ทุกชิ้นทุกตอนนะครับ เพราะว่าถ้ามันเข้าบ่ทั่วถึงมันก็สิเฮ็ดให้เน่าเฮ็ดให้ เขียวได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง คั้นให้มันได้คักๆครับให้มันเข้ากัน หลังจากที่คั้นมาได้สักพักเด้อครับเด้อ รู้ว่ามันเหนียวมันแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับบ่ติดแล้ว บัดนี้ ก็สิถึงขั้นตอนวิธีการ เอามาใส่ในถุงครับเพราะว่าบ่ได้ใส่ใบตองครับใส่ถุงร้อนครับ นะใส่ถุงร้อนคือจั่ง เขาเจ้าเฮ็ดกันนี่แหละนะครับ ก็สิ ทำการเอาใส่ถุงก่อน นะครับ กะเอาเด้อครับเด้อ เอาพอประมาณที่ว่าเรากินแต่ละเทื่อ ว่าเรากินขนาดใดส่ำใดเราก็ต้องกะเอา ครับ เฮ็ดไว้หลายหลายค่อยมารัดทีหนึ่ง เที่ยเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ไปเรื่อยๆครับ กะเอาว่าเราสิกิน แต่ละคาบหลายส่ำใดนะครับ เพราะว่ามันจั่งสิบ่เหลือนะครับ สองอันแล้ว ใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หลังจากที่บรรจุใส่ในถุงแล้วเด้อครับ จะได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7 7ห่อครับ7ห่อ แล้วก็สิมา ห่อสุดท้ายนิดหน่อยแหน่จักหน่อยนะครับบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮ็ดกินเองครับ เอาบักพริกใส่เด้อครับเด้อบักพริกใส่ บักพริกดิบสีเขียวสีแดงแล้วตามใจชอบครับ แล้วก็บีบ มาใส่มุมใดมุมหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่อากาศ ออกไปนะครับ นี่ไล่อากาศออกไป เราต้องหมุนจากข้างในนะครับ ไล่อากาศออกไป
สูงมากครับ
นะครับ
ตัวให้ กลัวว่า ไม่งั้นตุลจะชักเอา
โอเค เดี๋ยวก็รัดครับ
พาไปหาหมอเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็กินยาลดไข้ครับ
แป๊บนึงนะครับ ก็หมุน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 
ทำไมตัวมันร้อนอย่างเงี้ย
โอเคได้หนึ่งอันแล้ว นะครับ ต่อไปอันที่สอง อันที่สองครับ ใส่เข้าไป ใส่บีบเข้าไปตามมุมเลยนะครับ ตามมุมเลย ไล่อากาศออกทีนี้บีบเข้าไปแล้วก็หมุนไว้หมุนไว้นะครับ เรามาถึงขั้นตอนห่อสุดท้ายแล้วเด้อครับ ห่อสุดท้ายแล้ว ห่อสุดท้ายห่อที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห่อที่เจ็ดครับ ห่อที่เจ็ด กำไว้แล้วก็บิดบิดบิดครับเพราะว่าอากาศมันจะได้ออกมานะครับ ห่อที่เจ็ด แต่ว่า ห่อก็สิบ่ค่อยงามปานใดดอกครับ เพราะว่าห่อกินเองครับบ่ต้องพิถีพิถันมากมาย นะครับ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เบิ่งหน้าตาก็สิเป็นแนวนี้แหละครับ ได้เจ็ดห่อแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หมูครึ่งกิโลได้เจ็ดห่อครับ แล้วทีนี้ก็เอาไปเก็บไว้ หนึ่งคืน นะครับ24 ชั่วโมงก็ได้มื้ออื่นตอนแลงนะครับตอนแลงก็พอดีมันสิเป็นเองมันสิเป็นพอดีพอมันเป็นแล้วเราก็เอาใส่ในตู้เย็นไว้ครับ ใส่ในตู้เย็นไว้กินนะครับเพราะว่าใส่ในตู้เย็นเพราะหยังเพราะ เพื่อยุติ ความเปรี้ยวของมันครับ จะได้หยุดอยู่ส่ำนั้นมันจะบ่ได้เปรี้ยวไปกว่านั้นนะครับเด้อ เอาไว้หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืนอีกมื้อหนึ่งตอนแลงนะครับเวลานี่แหละนะครับมันก็สิเป็นพอดีแล้วก็เอาไปไว้ในตู้เย็นนะครับแล้วก็เราจะเอามาทอดนะครับ เอามาทอดหรือจะเอาไป เฮ็ดเมนูอื่นๆก็ได้ตามที่ต้องการไปผัดใส่ข้าวก็ได้ครับเฮ็ดข้าวผัดหรือ ตามที่ต้องการนะครับแต่ว่าบ่สนับสนุนให้กินดิบเด้อครับเด้อเพราะว่าคุมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บก็หลายโรคพยาธินี้ก็สนับสนุน ให้กินสุกครับเอาไปทอดนำไปทอดซะก่อนเด้อครับเด้อ โอเคสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ผู้ชม ที่ชมตอนนี้ก็อยู่ดีมีแรงครับ ปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อครับเด้อ ทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ